งนะคะที่ก็รับลูกนายกล่ะค่ะ
อืม
เรื่องของการจัดเต็มเลยนะคะ บอกว่าปีใหม่เนี้ยจัดเต็มแน่นอนให้กับประชาชนนะคะ ทั้งเรื่องของเอ่อฟรีดอกเบี้ยสำหรับใครที่ไปตึงอ่ะ
อืม
นะคะ บางคนบอกอุ๊ยดอกเบี้ยมันสูงจังเลยลำบากจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เออ
ก็จะมีแนวโน้มที่จะลดหย่อนให้นะคะซึ่งเรื่องนี้นักข่าวก็ไปถามทางด้านของนายวราวุธศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการ
ค่ะ
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าพม.ก็บอกว่าในช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ยเตรียมเอาไว้แล้วนะ โดยเฉพาะของขวัญปีใหม่ที่จะมอบให้กับประชาชนนะคะ อาทิเช่นละกันหนึ่งก็คือสำนักงานธนานุเคราะห์นะคะเขาจะมีการฟรีดอกเบี้ยค่ะสำหรับผู้ที่มาจำนำไม่เกิน ห้าพัน บาทนะคะ ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์จำนวน สี่สิบสี่ สาขาทั่วประเทศค่ะ ต่อมานะคะก็จะมีโอกาสเอ่อมีการเปิดโอกาสเรียนฟรีมีโอกาสสร้างแรงงานสร้างรายได้ คือจะมอบให้กับเยาวชนสตรี แล้วก็ผู้ประสบปัญหาทางสังคมค่ะ ผ่านการเสริมทักษะทางอาชีพที่มีอยู่มากกว่า ยี่สิบ หลักสูตรนะคะ แล้วก็จะมุ่งเป้าไปฝึกอบรมเนี่ยก็คือจำนวนประมาณ สองหมื่น คนทั่วประเทศค่ะ
อืม
การถึงสิทธิครอบครัว สิทธิครอบครัวเด็กแรกเกิดนะคะ ต้องมีคุณภาพค่ะ เกิดมาแล้วต้องมีคุณภาพ อันนี้ก็คือจะมีการค้นหาเด็กที่ตกหล่นนะคะ อาจจะหลุดสำรวจอะไรประมาณนี้ เร่งรัดการลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินอุดหนุนเพื่อเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะคะ จำนวนที่มีอยู่เนี่ยตอนนี้ก็คือ สามแสนแปดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด คนทั่ว เอ่อ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีการปรับที่อยู่อาศัยเพื่อคนทุกวัย หนึ่งแสน ครัวเรือนด้วยกันนะคะ แล้วก็เอ่อโครงการสนับสนุนครอบครัวอุปถัมภ์ผู้สูงอายุนะคะ อันนี้ก็มีอยู่จำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ด ครอบครัวด้วยกัน แล้วก็ยังรวมไปถึงการเร่งรัดนะคะ ตั้งศูนย์จัดการสวัสดิภาพประชาชนให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในพื้นที่ทั่วประเทศ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะคะ เร่งรัดเพื่อที่จะเพิ่มสวัสดิการประชาชนที่ประสบเหตุวิกฤตทางสังคมที่มีอยู่เกือบ สามพัน ครอบครัวด้วยกัน แล้วก็ยังมุ่งไปเรื่องของการสร้างรายได้นะคะ สมาชิกนิคมสร้างตนเองเอ่อ ต่างๆนานาเหล่านี้เป็นต้นนะคะอันนี้แค่ตัวอย่างนะ
อืม
น้ำจิ้มน้ำจิ้มนะคะ
แค่ตัวอย่างใช่ไหมน้ำจิ้มอืม
เพราะว่าพม. เขามีมากถึง สิบเอ็ด ด้านด้วยกันที่จะมามอบให้กับประชาชนนะคะ
ค่ะ อ๋อ